ความไว้ใจ ใช้ความไว้ใจ add เพื่อนกัน ใช้ความไว้ใจที่เล่นด้วยกันมานาน อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมเคยโดนนะ อันนี้อยู่ในเกมโยวกัง อยู่ในเกมโยวกังนะครับ ผมอยู่กิลกิลหนึ่งซึ่งมันเป็นกิลใหญ่แต่ผมไม่ใช่หัวกิลนะ มันก็เป็นกิลใหญ่พอสมควรแหละ เราก็ลง war อะไรกันมาเรื่อยๆแหละครับ มันก็มีน้องคนหนึ่งเข้ามาอยู่ได้ประมาณ สี่ห้า เดือน เหมือนว่าเขามาอยู่เพื่อจะดูว่าใครที่มีของที่มันสามารถเอาไปขายเป็นเงินจริงได้แพงที่สุดด้วย แล้วเขาก็มาขึ้นประโยคกับผมว่า พี่พี่ผมโดนแฮกว่ะผมว่าผมจะเลิกเล่นว่ะ ผมก็แบบ เอ้ยแล้วแล้วโดนแฮกยังไง เขาก็แบบบอกเหตุผลนู่นนี่นั่นไปใช่ไหม เนี่ยพี่ผมโดนแฮกจนหมดตัวเลย แถมกิจกรรมเก็บเลเวลพวก buff ปาร์ตี้อะไรก็จะมาอีก แต่เขาจะไม่บ่นกับเรา เขาจะบ่นลงไหน ลงในช่องแชทของกิล มันโยนหว่านแหไว้อะถ้าใครสงสารอะเข้าเป้า แล้วคนที่ไว้ใจก็คือ ใช่ ไอ้เต้ยเนี่ยแหละ ด้วยความที่ไว้ใจห่วงพวกพ้องไง บอกเออ เดี๋ยวไม่เป็นไร เอาดาบบวกสิบเอ็ดพี่ไป กับชุดบวกสิบพี่ไป เราอาชีพเดียวกันอยู่แล้ว นั่นแหละครับ เทรดเรียบร้อย เวลได้อยู่ประมาณสามชั่วโมงมั้ง ชื่อ ตืดตืดตืดออกจากกิล แล้วพอทักไปก็ออฟไลน์ แล้วก็นั่นแหละครับ <sighs> พูดแล้วก็เจ็บใจ ระวังความไว้ใจ